อ๋อ
แล้วก็ที่ผมคิดว่าเนี่ยข้างบนมีที่ วี ไอ พี ให้นั่งดูด้วยนี่เป็นเป็นแบบ <laughs> แล้วผมเคยเข้าไปซัดกันแล้วคือต่อยอย่างเดียวหรือจะใช้อาวุธได้หมดเลย
เออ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 เฮ้ย
เออ หรือเราเก็บแล้วกินข้าวโตงเฮ้ยคุณฝั่งไหนฝั่งนี้ไม่ได้วะแม่งยาก
ใช่ ล้มมวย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 ล้ม
ล้ม อุ้ย
แคคตัส
สวัสดีครับบอส
พี่ตั๊ด
ว่า
เห็นก็บอกว่าในนี้มันมีมวยกรงด้วยเหรอ
ไปดูไหมครับบอส ผม
เออพี่ตั๊ดพาไปหน่อยสิ
ผมไปคันคันนี้ได้ไหมได้นะ
ไปได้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 
ที่คอกหมูบอสผมว่าว่าอยากจะจัดมากเลยอะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าต้องถูกกฎหรือไม่ถูกกฎดีวะ
เฮ้ยจัดได้เลยก็ไปขอ
แต่ถ้า แต่เก็บเงินเข้าไง
ขอ อ๋องั้นก็ขอสภาขอสภาจัด
ใช่น่าทำมากเนี่ยที่ที่ผมปักเอาไว้อะ
เออ
คอกหมู อันเนี้ยผมคุยกับบะคุยกับอะไรผมเคยเอาไปลองกันแล้วไม่น่าจะมันอ่ะ สวัสดีครับคุณประสิทธิ์ บอสอยู่พอดีเลย อ่าฮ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 ่า มาเร็วอย่างนี้เหมือนคืนนี้จะยังไงไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่มีแนวโน้มนะ มีแนวโน้มว่า โอ้ยหล่นไอ้เหี้ย
ครับบอสไปดูมวยกงก่อนเฮ้ย คุณสิริภพขอบคุณหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบดวงหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะ ปาร์ตี้ดาวมาแล้วขอบคุณนะครับสวัสดีคุณประเสริฐ มาตอนพรุ่งนี้ไม่อ๋อเดี๋ยวผมไปกับบอสแป๊บหนึ่งนะทุกคน แน่ มันน่าจะอยู่ หลังหลังหน่อยนะ ผมเคยเดินกับบะแบบตอนที่โพทำหมูอ้อมไปข้างหลัง ข้างหลังไหนว่า อ่าใช่เลยบอสตรงนี้เลย นี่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  เรียกว่ามวยคอก น่าสนใจมาก
มวยโคก
<laughs> มวยคอกมวยคอกนี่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 แล้วมันได้หลายคู่ด้วยบอส
<laughs> โทษโทษโทษ
ทุกคู่จะเข้าไปอยู่ในคอกนี้
ไหนอะ อ๋อคอกนี้เลยเหรอ
คอกนี้เลย
อ๋อ
แล้วก็ที่ผมคิดว่าเนี่ยข้างบนมีที่ วี ไอ พี ให้นั่งดูด้วยนี่เป็นเป็นแบบ <laughs> แล้วผมเคยเข้าไปซัดกันแล้วคือต่อยอย่างเดียวหรือจะใช้อาวุธได้หมดเลย
เออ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 เฮ้ย ห้ามออกจากคอกนี้
ฮะใครโดดปั๊บแพ้เลย
อ้าว
ข้อดีของมันคือหนีไม่ได้แล้วก็ทุกคนที่เคยฝึกมาแม่งใช้ไม่ได้ มึงจะเกาะแตกหรือมึงจะบูทมึงจะอะไรไม่ได้เพราะมันจะอยู่ที่พื้นที่จำกัด <laughs> มันจะ
เอ้ยดีดีว่ะ
มันจะลืมเรื่องเรื่องเรื่องที่เคยนี่กันมาเลย ไม้ก็จะตีโดนเหล็กบ้างจะโดนหัวบ้างจะโดนล่างบ้าง ขวานเขวนก็จะเป็นเป็นแบบเป็นใหม่แบบใหม่เลยเพราะผมเคยลองแล้ว
พี่ตาจัดเมื่อไหร่อ่ะจริงๆมันจัดทุกวันเลยยังได้นะเนี่ย
ใช่จริงๆจริงๆตอนแรกอะคิด
ไม่ผมว่าเอาอย่างนี้ผมว่าพี่ตาเล่นแบบนี้ได้ก็คือจัดเลยคือคุณเก็บค่าเข้างานก่อนใช่ป่ะพอตำรวจมาก็หนีดิ
ยังไงอะ ใช่ผมว่าคิดอย่างนั้นแต่ว่าตอนถ้าผมจัดอะแม่งสมมติมันมีทางเข้าทางนี้คนจะเข้าทางนั้นเดี๋ยวแม่งก็ปีนเข้าทางนี้เพราะฉะนั้นถ้าไปจัดแม่งก็ต้องมีคนมานั่งคุมอีก
ก็ก็ต้องรับความเสี่ยงนะเพราะเรา
อืม
เราผิดกฎหมายไงถูกไหมเรา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
จัดแบบ
แล้วก็
เออ
แล้วก็แบบ วี ไอ พี จะอยู่อยู่บนนี้แล้วก็จอดรถด้านหลังคือถ้าตำรวจมาคุณกระโดดด้านหลังแล้วหนีได้ถ้าคุณถ้าคุณจ่ายค่า วี ไอ พี ไว้
อ่าแล้วก็ตำรวจมาพี่ตาก็จะมีรถจอดทิ้งไว้ที่พี่ตาสามารถโดดร่มหนีไปได้เลยอย่างเงี้ย
อ่า แต่ถ้าคุณ ใช่อะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าคุณธรรมดาจ่ายแบบห้าร้อยคุณก็เข้ามาดูในนี้ธรรมดาคุณวิ่งหนีเอาเอง
อ่า ไอ้เหี้ยตำรวจเปิดไซเรนมาก็วิ่งกันเนี่ยไอ้เหี้ยตลกดีเออ
<laughs> ใช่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 แล้วก็คืออาจจะแบบมีตัวยืนตัวยืนที่แบบ ตัวยืนของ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 เหมือนของของเขาเรียกอะไรของบอลเหรอแบบตัวยืนคุณจะมาเดิมพันอยากจะไฟท์กับไอ้สมมติไอ้ขอบยืนคอกนี้ไอ้โตคอกนี้
อ่า อ่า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 ก็ต้อง
อ่าอยากโดนอะไรท้ามาห้าพัน
ต้องต้องอะไรให้เรียบร้อยก่อนอะไรให้เรียบร้อยก่อน
อ่าแล้วก็เข้าไปเลย
ต้องที่ต้องที่ลับๆเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตำรวจรู้ไงเดี๋ยวตำรวจรู้
ใช่ เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ย
แต่มีเดิมพันนี่ผมไม่แน่ใจว่าแม่ง
นั่นน่ะสิ
เออ
แต่ถ้าต่อยธรรมดามันก็เหมือนต่อยเคลียร์ใจแล้วก็เอาคนมาดูแล้วมันจะมีคนมาวะ
น้องเขาบอกเป็นค่าหมอ
ค่าหมอ
ค่าหมอรอบนี้เท่าไหร่ดีครับค่าหมอ
ใช่ ค่าหมอครับเอ่อเพนเอ ค่า เอ อี ดี อือหือ สองพันห้าแล้ว <laughs> เนี่ยกำลังมันก็เลยยังไม่ยังไม่
ก็เริ่มเริ่มเล็กๆก่อนดิเอาเล็กๆก่อนแบบสิบคนอ่าสิบคนก่อนให้คุมง่าย
คิดไม่ลงตัว อ่า แล้วก็ถ่ายถ่ายรูปโปรโมทซะหน่อยต้องเออมวยคอก
ๆเฮ้ยเราต้องเงียบๆต้องไม่โปรโมทเดี๋ยวแม่งปากต่อปากปากต่อปากงานนี้ต้องปากต่อปาก
เอาไม่โปรโมทนะฮะ อ๋อน่าสนใจ
ปากต่อปากไอ้เหี้ยเฮ้ยพี่พี่ตั๊ดโปรโมเตอร์แม่งจัดอีกแล้วเว้ยอย่างเงี้ย
เออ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 คืนนี้เดี๋ยวจัดมวยคอก
เออหมดคอก
มวยคอก
เอาโนเนียต่อยกับสิงโตสิงโตต่อยกับจาขอบอะไรเงี้ย
ใช่ เคยแล้ววันก่อนเอาโตมาขอบแล้วปั๊มเปิมกันมันก็ต่อยแบบไม่มันไม่เหมือนเดิม
หรือไม่งั้นไม่งั้นก็นี่ไง ไม่งั้นก็นี่สมมุติว่า
นะฮะ
โนเนียต่อยกับจาขอบใช่ป่ะ
อ่า
แล้วเราก็เป็นคนรับไง
อ่า
สมมุติว่าเขาทางจาขอบมาเยอะเฮ้ยจาขอบล่วงนะ
อ่า
หมายถึงว่าเราเราเรา
<laughs>
เราโต๊ะเถื่อนอะโต๊ะเถื่อนอะ
อ่า อ๋อโต๊ะเถื่อนข้างหน้าข้างหน้าอ๋อ
อ่าเรา มีคนรับไงว่าเอ้ย
โต๊ะเถื่อนเอ้ยผมรับนะ
ทางไหนแม่งมาเยอะเว้ยเราจะได้บวกไงแล้วแบ่งกัน
อะไรเออ เออ หรือเราเก็บแล้วกินค่าโต่งเอ้ยคุณฝั่งไหนฝั่งนี้ไม่ได้วะแม่งยาก
ใช่ ล้มมวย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 
ล้ม <laughs> ขอบคุณห้าร้อยดวงไงละดา เนี่ยน่าสนใจคิดอยู่สักพักแล้วแต่แม่งคิดไม่ลง
แต่ถ้าแต่ถ้าล้มมวยมันจะอยู่ได้ไม่ยาว จะอยู่มันแป๊บเดียวคนจะไม่เล่นกับเราละมัน
เออใช่ ใช่
ผมว่าไม่ work
ตอนแรกเหมือนแบบมีเคลียร์ใจมีจะให้บะหาบะบอกมีคนอยู่ที่แบบเฮ้ยไปเคลียร์ใจอะไรตรงนี้ไหมคนละสองพันมาค่าลงแข่ง
อ่าอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ่าชนะได้สามพันเราได้เท่าไหร่วันเนี้ยเราได้พันเดียว เราต้องชุบแม่งอีกปะเนี่ยโอ้โห เนี่ยคิดยากผมก็พยายามแบบตอนแรกอะหรือว่าจะไปคุยกับสภาดีวะ
ชุบให้ไงชุบให้ ชุบให้
ชุบให้
งั้นค่าเข้าก็ต้องแพงหน่อย
ใช่
ผม ไอ อี ดี ก็สองพันห้าแล้วอะ
ใช่ เอ ดี มันสองพันห้าครับมันเลยมีปัญหาตรงเนี้ยหรือว่าถ้าใครตายเรามีบริการส่งโรงพยาบาล
อ๋อไม่งั้นก็ เออวิ่งไปส่งโรงพยาบาลใช่ไปส่งโรงพยาบาลถูกกว่าด้วยเออ
เออพี่มาส่งโรงพยาบาลดีกว่า อ่าอันนั้นอันนั้นน่าจะโอเค
หรือถ้าเป็นแบบดูดิบๆเถื่อนๆหน่อยก็ เราขับออกไปตรงเนี้ยหนึ่งกิโลแล้วไปทิ้งให้กด จี โอ เอง ไอ้เหี้ยสังเวียนลูกผู้ชายเว้ยสังเวียนลูกผู้ชาย
เออสังเวียนลูกผู้ชายเออแพ้ต้องยอมรับ
<laughs> สังเวียนลูกผู้ชาย แพ้ยอมรับกด จี เอ เองโดนปล้นไม่รู้ไม่เกี่ยวกูด้วย
<laughs> เนี่ยแล้วผมลองนึกถ้ามีสักสามคู่พร้อมกันแล้วแม่งยืนเชียร์กันนี่ ชนไก่เลยนะในคอกอย่างเงี้ย <laughs> ไก่ชนเลยนะ
เดี๋ยวรอดูคืนนี้รอดูคืนนี้ต้องต้องต้องเล็กๆก่อนพี่ตั๊ดพอมันเห็นช่องก็เดี๋ยวมันค่อยๆขยายไป
หน้ามัน ต้องเล็กๆโอเค โอเคโอเคได้ฮะได้ฮะ หรือลองหาใครแม่งยังไม่มีคนด้วยตอนเนี้ยเดี๋ยวไว้ก่อน มวยคอก
ผมไม่แน่ใจเรื่องกฎการพนันแต่ถ้าเกิดการพนันมวยแม่ง
นั่นน่ะสิฮะ อืม ก็มันผิดกฎอยู่แล้วครับเหมือนตอนที่ครั้งตอนที่อยู่แก๊งตอนนั้นที่เราไปต่อยที่สนาม เทนนิสอะไรตอนนั้นน่ะ
อ่า
ตำรวจมาก็ก็หนีแล้วก็โดนโดนปรับเพราะว่า ไม่แน่ใจผิดกฎเมืองใช่
ก็ผิดกฎเมืองถูกไหม ผิดหรือผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายหรือกฎเมืองผมไม่แน่ใจเลยเนี่ยอันนี้ก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำเพราะว่าผิดกฎอะไรหรือเปล่าวะ
อ่าต้องดูกันหน่อย
อืม เออมีคนบอกว่าหรือเหมาหมอมาได้ไหมครับมาฉีดตรงนี้เลย
ไม่ได้ดิมันยิ่ง
อันนี้อันนี้ไม่ได้เพราะหมอหน่วยงาน
มันยิ่งเออหมอเป็นหน่วยงาน
ใช่ ไอระดาขอบคุณห้าร้อยดวงนะ
มันต้องจ่ายให้จบแล้วค่อยไฟท์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ให้เรียบร้อยตรงนั้นก่อน
น่าสนใจเนี่ย เดี๋ยววันไหนบอสมาดูเอ้ยเอ็มเปิดได้ เนี่ยผมเดินจากคอกหมูแล้วมันทะลุตรงนี้พอดีเลยมาเห็นว่าแบบไอ้เชี่ยมีตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ยไอ้เชี่ยเจ๋งว่ะ
ไปกลับกันดีกว่า
ไปฮะไปฮะ มวยคอก มวยคอก พี่บอสทำอะไรอะเนี่ย เดินเรื่อยๆอืม
นี่ผมเข้ามาใช่ดูดูไปเรื่อยฮะ